If you flatten this out, it'll be fine.
สวัสดีค่ะ สุขุสุคน ได้บ้านน้องหมามาอีกแล้วนะคะ <laughs> สร้างบ้านน้องหมามาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นกรงเล็กกรงกรงเล็ก ไว้สำหรับให้น้องหมานอนตอนกลางคืน แล้วก็เอาย้ายเขาไปนอนไกลๆคนเพิ่นว่าเออ คุณใหม่เพิ่นสั่งมา เพิ่นว่าถ้าจะให้น้องนอนอยู่ตรงนี้พี่น้อง เวลาพวกหมู่ข่อยนอนจั่งซี้ย้านแบบว่าน้องคิดว่าน้องอยู่ผู้เดียวย้านย้านไอ้น้องหมาร้องเสียงดังยามกลางคืนก็เลยพากันสั่งอันนี้มาอีกพี่น้อง นี่ อันนี้จะเอาเขาไปไว้ที่นอน นอนไกลๆคนเพิ่นว่าเวลาเวลาน้องนอนก็จะจั่งบ่รู้สึกว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะพี่น้อง เออ สั่งอันนี้มาแล้วก็เบาะ แล้วก็แชมพู นี่เบาะอันนี้อย่างแพงเลยพี่น้องนี่นี่น้อยจั่งซี้อันนี้ อันนี้ยี่สิบเหรียญ เดี๋ยวเบิ่งราคาก่อนพี่น้องมันจักบาท เพราะว่าของเขาเพิ่งมาส่งมื้อนี้ทำไมไม่บอกราคา อันนี้ก็บ่บอกราคา ฮู้แต่ว่าสั่งสามอย่างนี่หมดไปอยู่หกสิบเหรียญพี่น้อง สั่งสามอย่าง อันนี้หนึ่งแล้วก็เบาะ แล้วก็แชมพู หมดไปทั้งหมดหกสิบเหรียญ
Yeah, that fits in there perfectly. It's just needs to be stretched out a little bit.
อืม
So when he poops or has accident on that, you just wash while you're washing that one, you have something else he can lay on.
เออ
<laughs>
หลายคัก มาบ่ได้มาอยู่ซื้อของหมดให้หลายหมื่นแล้วพี่น้อง คิดเป็นเงินไทยหลายหมื่นแล้ว รวมกับหมาก็ประมาณเจ็ดแปดหมื่นละพี่น้องอีหลี ตั้งแต่ซื้อเบาะซื้อกรงซื้อซื้อผ้าปูนี่ อันนี้มันเป็นผ้าปูแบบไอ้ไอ้ป้องกันฉี่ป้องกันอ่าขี้นะพี่น้องมันก็เลยแพง แล้วก็ซุ่มหมู่นั้นแล้วก็อาหาร
So this one is for when you're sleeping at night. You don't want to give him too much room. <clears throat> If you leave him out here, when you wake up in the morning, there's gonna be poop and pee everywhere. And he's gonna be messy and wet from running around in it. Play, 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 poop, pee wherever he wants. But at night, you know, it, instead of doing that, because if you're not in here and it's dark, he's gonna start screaming, crying, very aggressive.
อืมเพิ่นย้านหมาเพิ่ นเหงา
So you put this next to your bed so you can tell he's gonna let you know when he needs to go to the bathroom.
นี่นะบ่
There's no room in here except to for him to just turn around and lay down and sleep. And in the morning, you pick him up and take him out.
เอาไปไว้ที่นอน เงือดไหล ย่านย่านหมาเหงา เลยซื้อ
We hope.
เลยซื้อบ้าน ให้หมา อีกหลังหนึ่ง <laughs> อันนี้ อันนี้ก็เป็นคอกบ่จบบ่สิ้นพี่น้องหมาน้อยบ่ได้มาหอดอยู่ไกลละ อีกอยู่วันที่สามนี่เนาะจ้ะ เขาจะนัดไปเอา เพิ่งเลิกงานมาจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายคลิปไปเบิ่ง ห้องนอนหกบ่อยากเข้าไปถ่ายห้องนอน เดี๋ยวเด้อซองเบิ่งก่อน อืม ห้องนอนกับหกพี่น้องบ่ได้เมียน เพิ่นจัดสถานที่ไว้ให้ลูกเพิ่นลูกชายเพิ่น เราเป็นคนบ่มักหมาเด้พี่น้องไอ้ไม้เราเป็นคนบ่ชอบเลย ไม่ชอบหมาเลย แต่ว่าเราหันตามใจข่อยพี่น้องเราว่าอยากเราอยากเห็นแบบว่าบ่อยากขัดใจทุกสิ่งทุกอย่างนี่เราแม่นว่าเราสั่งมาเพราะว่าเรามักเด้เราแบบว่าจั่งใดล่ะเว้าบ่ถูกพี่น้อง อ้าวโชว์งามดาก จักรยานจักรยานข่อยก็ซื้อมาบ่ค่อยได้ไปปั่นดอก
It'll work.
เนี่ย มานอนนำคน จะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ